เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อบุ๊กเป็นมือเบสค่ะ
เย้ มาข้างหน้าไหมคะมาข้างหน้านิดนึง
สวัสดีค่ะ ตาลมือกลองค่ะ
สวัสดีค่ะน้ำ สวัสดีค่ะน้ำร้องนำค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกหวายมือกีตาร์ค่ะ
โอเคสี่คนนี้มารวมตัวกันได้อย่างไรคำถามคลาสสิกมากแต่เชื่อ
จะยาวมากเลยนะคะคุณพี่มันจะเรื่องมันจะยาวมากเลยนะ
เออได้ได้ เอาเล่าให้แบบกระชับเป็นจังหวะร็อก
เราเป็น
เราอะอย่า
จะเป็นอะไรนะเราเป็นน้องรักของพี่พี่ ETC ส่วนตัวน้ำอะค่ะก็คือสนิทกับพี่พี่ ETC
ค่ะ
แล้วพี่พี่ ETC ก็แนะนำให้มาอยู่ที่ Move Record
อื
หลังจากที่ได้มาคุยกับโปรดิวเซอร์ของเราอะค่ะพี่โอ๊คเขาก็เลยรู้สึกว่าอยากทำวงอยากทำเป็นวงร็อกผู้หญิง
ม ค่ะ อืม อืม
จะเป็นไปได้ไหมอะไรก็เริ่มรวบรวมสมาชิกค่อยๆเข้ามาทีละคน
แล้วใครเป็นคนรวบรวมคะ
พี่โอ๊คเลยค่ะพี่โอ๊คโปรดิวเซอร์เลย
คือเขาไปเล็งแบบ chemical ของแต่ละแบบ
นั่นสิคะมันเป็นอะไรที่เราแปลกใจมาก
ยังไง ใช่ป่ะเขาเป็นคนเล็งอะเราจะอยากพูดไหมคะเหมือนอยากพูด
คือจะเดินแล้วถอยลงไปเรื่อยๆทำไมทุกคนก็จะถอยตาม
ขอบคุณมากค่ะพี่รอคนพูดอย่างนี้มานานมาก
ถอยอยู่นั่นแหละ
รักมากโอเค อันนี้คืออยากบอกอะไรไหมคะ
เขาน่าจะวัดจากความสวยนะหนูว่า
เออได้ เออถูกแล้วเพราะว่าพิธีกรก็คือเริ่มต้นคือพิธีกรต้องดีก่อนเลยเราค่อยเข้าที่นักร้องไม่ใช่ ฝั่งโน้นบอกว่าอะไร
อย่าได้ปิ๊ก
อ๋อ
อย่าได้เหมือนกันไม่ค่อยมีตังค์ซื้อเลยขอได้ไหม
นะคะ <laughs> แล้วก็เลยเป็นการรวมตัวซึ่งจริงๆแล้วในเมืองไทย นึกไม่ออกเลยอะยังไม่มีนะ
ก็ไม่มีค่ะเพราะว่านี่เก่งสุดละ
ใช่ ดี <laughs> เอาเก่งจริงไหมคะเก่งเนาะปรบมือให้หน่อยค่ะ จริงแล้วนอกจากเก่งแล้วแบบพลังงานแบบเต็มเปี่ยมกันทุกคนเลยนะคะทีนี้อยากจะให้เล่าถึงเพลงใหม่ที่แบบเพิ่ง ออกมาเลยเมื่อกี้ออกมาเล่นด้วยเป็นเพลงแรกๆใช่ไหมอันนี้ใหม่ไหมใหม่ไหม
อ๋อ ก็ใหม่แต่มีใหม่กว่านั้นแต่ยังไม่ได้ปล่อยนะคะ
อ่า
ใช่ใช่ก็ซิงเกิลล่าสุดที่เราเพิ่งปล่อยไปนะคะ ก็ชื่อว่ารถไฟเหาะเป็นเพลงที่หนักเลยนะคะ
ค่ะ
ของเพลงเราแล้วก็เน้นสนุก มีพระเอกกับนางเอก MV น่ารักน่ารักมาเล่นให้ด้วยนะคะ อยากให้ทุกคนลองติดตามกันดูนะคะ ชื่อเพลงรถไฟเหาะค่ะ
แน่ โอเค
เพลงนี้มี featuring กับพี่ท็อปเลซี่ล็อกซี่ด้วยนะคะ ใครเป็นสายแบบแรปเปอร์ก็จะถูกใจแน่นอนนะคะฝากติดตามด้วยค่ะ
มันก็จะแบบ เพลงมันก็จะมันแล้วก็แบบว่ามีแบบ beat ที่มันแบบว่าผสมผสานกันอย่างลงตัวทีนี้เวลาที่เราทำเพลงอะไรเงี้ยค่ะไอเดียของแบบเนื้อหาของเพลงหรือว่าแบบแนวทางดนตรีอะไรเงี้ยเรามีการแบบบอกพี่เขายังไงไหมหรือพี่เขาแบบใช้พลังลี้ลับของเขา
คือจริงมันเป็นการปรึกษากันเสมอเลยค่ะว่าแบบเพลงนี้เราจะไปทิศทางไหนดีอัลบั้มนี้เราจะวางไปทิศทางไหนดีแล้วก็จะเริ่มพร้อมๆกันคอนเซ็ปต์ก็เริ่มพร้อมๆกัน
ค่ะ
แล้วก็ตั้งแต่โครงเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คืออยู่ด้วยกันหมดทุกคนในวันแรกที่จะเริ่มเพลงใหม่มันก็จะเป็นวันที่สำคัญ
อืม แล้ว เวลาที่พอได้เพลงใหม่แล้วเนี่ย เมื่อกี้สังเกตว่าแต่ละคนคือแบบเล่นเข้ากันมากๆเลย มันต้องซ้อมมามันไลฟ์แบบ <laughs> แล้วคุณซ้อมกันแบบไหนคะ พวกเราอยากรู้ไหมคะว่าเฮ้ยเขาซ้อมกันแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือหนูก็รู้สึกเหมือนกันว่าวันเนี้ยเล่นดี แต่ว่าวันเนี้ย ก็
เขาก็เล่นเล่นดีกันทุกครั้งนะพี่ว่าแต่วันนี้มัน joy เหรอหรือมันอะไร
เออใช่วันนี้มันได้รับพลังงานจากทุกคนไงมันก็เลยเล่นดี
อ๋อ
ใช่
อ๋อ
ถูกถูกถูก
น่ารักมากๆแปลว่าจริงๆแล้วซ้อมก็ปกติแต่ว่าแล้วแต่ว่าคนดูจะส่งพลังขึ้นมาบนเวทียังไงอ๋อ
อ๋อปกติ ใช่ค่ะ
ตกลงก็ไม่ได้เรื่องไม่ได้รู้บรรยากาศเรื่องซ้อมนะ ใครจะเล่าเวลารวมตัวกันซ้อมนี่มันแบบซ้อมนานซ้อมโหด
คือช่วงแรกๆอะค่ะก่อนที่ซิงเกิลจะออกอะไรเงี้ยมันจะมีการบังคับซ้อมเรื่อยๆแต่พอหลังจากที่ซิงเกิลออกแล้วอะพอเวลามีงานอะเราก็จะซ้อมก่อน
อื ม ค่ะ
ประมาณ2 หรือ 3 ครั้งอะไรเงี้ยค่ะทุกครั้งแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนเยอะมากเพราะว่าเปลี่ยนเยอะมากน่าจะเกิดอาการเสียชีวิตกลางทางได้
แต่ก็ไม่มีใครทราบ
<laughs> ก็เลยค่อนข้างที่จะแบบว่าเหมือนจะเน้นทุกครั้งก่อนจะเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยค่อนข้างที่จะ
อ่า คมเนาะมันจะแบบจังหวะอะไรหรือทุกคนสามารถปล่อยของได้เต็มที่อะไรแบบนี้
คงใช่ ใช่ค่ะแล้วจะโดนล้อด้วยค่ะถ้าสมมติเล่นผิดแล้วลงไปโดนล่าล่าอะไรเดี๋ยวนี้โดนแน่นอนค่ะ
พวกเราเป็นเพื่อนที่น่ารักและสนับสนุนกันดีมากนะคะให้แบบมี
ใช่ใช่
performance ที่ดีต้องคอยแบบคอยล้อเพื่อนไว้
ใช่ค่ะ
แล้วเคยน้ำเคยโดนล้อไหมคะ
อ๋อเราจะเป็นคนเป็นแบบกบเกลื่อนโมโหกบเกลื่อน
ไม่ล้อไม่ได้ค่ะล้อปุ๊บโดนด่ากลับเลย
ก็คือเป็นของแรงของวง
ใช่ไหม เราจะโมโหกบเกลื่อนเราจะอย่างอื่นว่าพ่ออย่างนู้นอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยเรากบเกลื่อน
รออะไรอย่างเงี้ย
ใช่น้องก็ไม่กล้าอะไรเพราะเราโตไงคะเราโตสุด
อืม
<laughs> คุณพี่อย่ามองหน้าหนูอย่างนั้นสิ
ไม่พี่มองแล้วก็แบบเฮ้ยเหรอเขาก็ดูแบบมาทางเดียวกันแบบว่าอายุไล่ๆกันอะไรอย่างเงี้ยแปลว่าอะไรแปลว่าอะไรว่านี่เขาดูเด็กไงดูเท่าๆกับน้องๆใช่ไหมใช่ แล้วผมเริ่มกระเด็นโดนแล้วโอเคเอาแบบนี้ดีกว่าค่ะฝากผลงานให้แบบแต่ละคนติดตามให้พวกเราทุกคนเนี้ยค่ะติดตามว่า
ค่ะ ก็ฝากติดตามพวกเรา
ยังไง
ALIZ นะคะ ได้ที่ Facebook Twitter Instagram เอ้ย Instagram TikTok นะคะ ALIZ Band Official ค่ะ ฝากด้วยนะคะ
แล้วถ้าอยากจะไปแบบชมเล่นสดอะไรเงี้ยก็คือไปติดตามที่เพจไหนที่แบบอัปเดตที่สุดของที่สุดเลย
ที่
เพจค่ายใช่ไหม
ทั้ง ทุกเพจของเราเลยค่ะ ALIZ Band นะคะทั้งหลักๆจะเป็น Instagram แล้วก็ Facebook นะคะแล้วก็มันจะลิงก์เข้าไปที่ Instagram ส่วนตัวของพวกเราพวกเราก็จะอัปเดตด้วยเช่นเดียวกัน
แล้วก็ถ้าใครอยากฟังเพลงแบบเทียนหมีมี่อีกอะไรอย่างงี้ก็ ช่วยส่ง request ไปให้
ขอร้องไปดูหน่อยขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่าน
นะคะโอเคค่ะน่ารักมากๆเลยนะคะแล้วก็เก่งมากๆด้วยนะคะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ ALIZ อีกครั้งหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ เป็นไงคะแบบประทับ